สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม Grow a Garden อัปเดตใหม่ของวันเสาร์นี้ รู้สึกว่าตอนที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับฤดูใบไม้ผลิเนาะ หรือว่าเป็นฤดูที่ใบไม้มันเขาเรียกว่าอะไรอะแห้งเหี่ยวแล้วกันเนาะ ไปเรามาดูกันสักหน่อยนะว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงกันบ้างนะครับ เห็นว่ามันเล่นง่ายนะ ใจกลางแบบเนี่ยตอนที่เราเข้ามาก็จะมีสวนนะเป็นสวนหย่อมเล็กๆฮะ จะมีต้นไม้สูงๆอยู่2ต้น แล้วก็มีต้นไม้คุณลุงนะ ต้นไม้คุณลุงมีเขา looking for flower plant โอเค รู้สึกว่ามันน่าจะเล่นไม่ยากนะครับ ต้นไม้เนี่ยเขาต้องการ พวก flower plant นะ หรือว่าพวกดอกไม้นั่นเองนะ พวกดอกไม้ วิธีหาว่าคือพืชยังไงนะครับ ให้กดมาที่ไกด์เนาะ อันนี้มันก็ง่ายมากเลยฮะ คลิกที่ผลไม้อะไรก็ได้นะเนี่ยมันจะบอกอยู่นะ vegetable summer root fruit อะไรนี่ครับ มันบอกหมดเลยเนาะ ดอกไม้นี่ดูไม่ยากนะครับ นี่ foxglove เห็นไหม foxglove ประเภท flower นะ กดดูที่ไกด์แล้วก็คลิกดูได้เลยนะ light shot อันนี้ sticky นะ อันนี้ celery ก็เป็นดอกไม้นะฮะ เห็นไหมมาดูไม่ยากนะครับ tomato เป็นพืชนะครับ เป็น leaf เนาะ ดูง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ flower นะ วิธีดูพืชก็ประมาณนี้นะครับ ให้กดดูที่ไกด์แค่นั้นเองฮะ เอ็นคาคุเป็นเซนเนาะ lilac ก็เป็น flower อยู่แล้ว ดูง่ายๆเนาะ เราไม่ต้องไปกดGoogle วิธีพีเดียอะไรหรอกนะครับ ในเกมมันมีบอกนะ ขยันกดหน่อยอะ ซากุระ อันนี้ก็ flower อยู่แล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ ในเกมเนี่ยผมต้องการflower plant นะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บแป๊บหนึ่งอะ flower พี่ก็เยอะซะด้วย เก็บไปเลยดอกไม้ ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกดอกไม้ไดโนเสาร์นะครับ พี่เก็บไว้เยอะเลยนะ เราไปส่งกันสักหน่อยสิ ตอนนี้พี่ก็มีดอกไม้เต็มเลยนะ ให้พูดคุยกับต้นไม้คุณลุงนะครับ มันจะมี2หัวข้อนะ ข้อที่2เนี่ยจะเป็นการส่งผลไม้แบบทีละลูกนะ แต่ว่าข้อที่3เนี่ยคือส่งหมดเลยนะฮะ ผมจะกดข้อที่3แป้ โอเค ตอนนี้พี่ส่งไปได้แล้ว223นะ เดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่งอะให้มันครบ500นะ รู้สึกว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่คนเดียวนะ สมมติว่าถ้าพี่ทำครบ500แต้มเนี่ย ใครก็ตามที่ออนอยู่ในเซิร์ฟเดียวกับพี่เนี่ยเหมือนจะได้ทุกคนเลยนะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ เนาะ ครบ500แต้มก็ได้ทุกคนนะ ตอนนี้ก็399แล้ว ไป ส่งหมด ปุ๊บ โอเค ได้อะไรนะ Reclaimer เหรอ พี่ดูไม่ทันอ่ะ อ่านไม่ทันจริงๆอะมัน random นะครับ รู้สึกว่าถ้าเราทำแต้มครบ500แล้วเนี่ย มันจะ cooldown 5 นาทีนะ cooldown 5 นาที โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ของรางวัลมันก็สุ่มแจกนะ ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะฮะ มองไม่ทันนะ มองแวบๆเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็น Reclaimer นะ3อันนะ ที่เหลือพี่ก็ไม่รู้ละ วิธีทำก็ประมาณนี้เลยฮะ ไปหาต้นไม้แล้วก็ดูว่าเขาต้องการต้นอะไรแค่นั้นเองฮะ flower plant อะไรก็ว่ากันไปนะ Woody Leaf Summer ฮะประมาณนี้เนาะ500แต้มไม่ได้ยากครับ อีเวนต์นี้บอกเลยว่าเล่นง่ายนะ พี่มองว่าง่ายมากๆเลยอะ โอเค เรามาดูชิ้นต่อไปนะ อ้าว Fall egg เหรอ Fall egg มีอะไรบ้างเนี่ย Robin Badger Grizzly Bear อะไรเนี่ยนกคูกเหรอ เฮ้ย swan เหรอเฮ้ยหงส์ฮาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ1%นะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ เป็นระดับ mythic เนาะ ระดับ mythic 149 Robux มาซื้อก็ได้นะครับ มันก็รีเนาะ สัตว์เลี้ยง อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดพืชนะครับ เมล็ดพืชใหม่เนาะ รู้สึกว่าเราจะต้องปลดล็อกระดับก่อนนะครับ มันถึงจะปลดล็อกได้เนาะ เมล็ดพืชมีทั้งหมด 17 ระดับนะ โอเค ตอนนี้พี่ปลดล็อกไปแล้วเท่าไหร่เนาะ เท่าไหร่ อ๋อ 1 ครั้ง โอเคครับ เข้าใจละ พี่ต้องทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครบ 17 ครั้งนะ ต่อไป เฮ้ย อะไรเนี่ย ไฟ fly jar เหรอ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าซื้อไปก่อนนะ Sky Lantern ซื้อ Sky Lantern Maple เฮ้ย ใบเมเปิลนะ เป็นระดับ Uncommon นะครับ โอเค อันนี้ปลดล็อกเท่าไหร่เนี่ย 17เหมือนกันนะ Golden Acorn นะ ต้องโอ้ย เมเปิลเนี่ย พี่ชอบเมเปิลนะ มันสวยดีนะ โอ้ Golden Acorn Prismatic เลยนะ รอเลย 17 รอบอะ ยังไงสิ โอ้ อันนี้ก็เป็น cosmetic นะครับ For Leaf ซื้อ Maple Flag ซื้อ ของตกแต่งบ้านครับ ไม่มีอะไรบ้างนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เมล็ดพืชก็ เหมือนจะไม่ได้อัปเดตอะไรมาเลยนะฮะ ไม่มีเลย เมล็ดพืชก็ไม่มี shop ไข่อะไรก็ไม่มีนะฮะ mutant ใหม่ก็รู้สึกว่ายังไม่มีนะ สงสัยเจนเดลเจอผู้เล่นวัวเยอะนะครับว่าอีเวนต์ Fairy มันเล่นยากเนาะ อีเวนต์นี้เขาก็เลยจัดให้แบบง่ายๆไปเลยแบบง่ายมากอะ ง่ายแบบหวานเจี๊ยบเลยอะ โอเคครับ สรุปเลยนะครับ เราก็ต้องหาผลไม้ที่ต้นไม้มันต้องการเนี่ย เพื่อมาใส่แต้มให้มันครบ 500 แล้วเราก็จะได้ของรางวัล แค่นี้เอง อีเวนต์นี้เล่นง่ายมากเลยครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ฮะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ